إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد يا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องผู้ศรัทธาผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ ในฐานะที่เราเป็นมุมินเป็นมุสลิม แน่นอนเหลือเกินนะครับเราก็ จะต้องยืนหยัดยึดมั่นอยู่ใน กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ และจะต้อง เจริญรอยตามแบบอย่างของบรรดาบรรพชน หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นซะลาฟุศศอละห์ ในยุคอดีตนั้น หลักการศรัทธาก็ดีหลักการเชื่อมั่นก็ดีได้รับการถ่ายทอดต่อยอดจาก ท่านนบีโดยตรง เวลาเกิดปัญหาทุกคนก็วิ่งเข้าหาท่านรอซูล ก็จะได้รับคำตอบหรือคำชี้แจง ที่ชัดเจน แต่หลังจากท่านนบีตายไปแล้วเนี่ย การที่จะ ไปวิ่งหาท่านนบีอีกเนี่ย มันก็ไม่ได้แล้ว แต่ว่า ท่านนบีเองก็ให้หลักประกัน ไว้อย่างหนึ่งว่า คนหมู่มากในยุคแรก เป็นที่วางใจและเป็นที่เชื่อถือได้ อันนี้เรียกว่าญะมาอะห์นบีสั่งเราให้ยึดถือกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์และที่สำคัญก็คือญะมาอะห์ ญะมาอะห์ก็แปลว่าหมู่คณะหรือคนหมู่มากภาษาอาหรับเรียกว่าอัสวาดอัลอาซอม แปลว่าคนหมู่มาก ในอัลกุรอานเราก็ได้รับการรับรองนะครับ ชัดเจนถึงความเชื่อและแนวปฏิบัติ ของคนหมู่มากในยุคต้นอิสลาม เหมือนอย่างกับอายะห์อัลกุรอานที่บอกว่า ในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ง่ายๆฮะท่านเปิดไปไม่กี่อายะห์ท่านก็เจอ วะอิซากีละละฮุมอามินูกะมาอามานันนัส เมื่อบรรดาพวกคนกลับกรอกหน้าไหว้หลังหลอกทั้งหลายถูกเชื้อเชิญให้อิหม่ามเมื่อคนทั้งหลาย เพราะนั้นคนทั้งหลายในที่นี้ก็หมายถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ อีกอายะหนึ่งก็บอกว่าวะมัยยับตะกีฆอยรอซะบีลิลมุมินีน ผู้ใดก็ตามที่ ไม่ประสงค์ไม่ปรารถนาแนวทางของผู้ศรัทธาทั้งหลายไอ้คำว่าทั้งหลายในที่นี้ก็หมายถึง บรรดาคนในยุคต้นๆอิสลาม ดังนั้นท่านนบีก็เลยบอกอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติคุลาฟาอิรรอชิดีน จึงบอกว่าแนวทางจากนบีแล้ว ยังยึดแนวทางของบรรดาคุลาฟะรอชิดีนนบีเองก็ยังบอกต่อไปอีกบอกว่า จากความแตกแยกที่เกิดขึ้นเนี่ยจำต้องเกิดเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ อัลลอฮ์กำหนดไว้ล่วงหน้าว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น จนกระทั่งบอกว่า ยิวแตกไปเท่าไหร่คริสต์แตกไปเท่าไหร่มุสลิมแตกไปเท่าไหร่ สุดท้ายนบีก็บอกว่า มันจะมีอยู่แนวทางหนึ่งที่ รอดปลอดภัย ก็คือแนวทางของอะไรมาอะนะอะลัยฮิวะอัศฮาบี สิ่งที่ฉัน ดำเนินอยู่แล้วก็บรรดาเหล่าสาวกเหล่าซอฮาบะห์ได้เจริญรอยตาม อันนี้ก็เป็นหลักยืนยันชัดเจนว่า มันจะเป็นเรื่องความเชื่อหรือการปฏิบัติ แน่นอนแล้วครับเราก็ต้องเอากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เป็นที่ตั้ง แต่เมื่อมันเกิดความเข้าใจที่แตกต่างมีคำอธิบายที่คลาดเคลื่อนกันออกไปก็ต้องอาศัย นะบรรดาคนเหล่านั้นในยุคต้นอิสลามเป็นผู้ มาชี้มาตรฐานว่าแท้ที่จริงแล้วมันจะต้องเข้าใจยังไงมันจะแปลว่าอย่างไรนะครับตรงนี้แหละครับที่เราเรียกกันว่าเรายึดตามแนวทางซะละฟุศอละห์ เพราะว่าคนที่อ้างกุรอานมันก็อ้างกันทั้งนั้นน่ะ ถามว่าชีอะห์อ้างไหมอ้าง บิดาทั่วไปอ้างไหมอ้างคอวาริชอ้างไหมอ้าง บรรดาพวกตอลาลาทั้งหลายก็อ้างกุรอานไม่ได้แปลว่าไม่อ้าง บรรดาคนเหล่านั้นก็อ้างซุนนะห์นบีอ้างหะดีษนบี นะอ้างด้วยกันทั้งนั้น ยกตัวบทยกหลักฐานแต่พอเวลาเข้าใจแล้วเนี่ยกลับเข้าใจเอาเองเดินออกนอกแนวทาง เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ อันนี้แหละครับที่มันเกิดปัญหา เดี๋ยวนี้เราก็มักจะพูดกันอยู่เสมอว่าฉันก็กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์แล้วไงอ่ะ เวลาเจอตัวบทแล้วก็ไม่ต้องหันกลับไปดูใครอีกแล้ว ว่าตามนั้นไปเลย ก็กลายเป็นมุจตะฮิดมุตลักแปลว่าเป็นนักวินิจฉัยที่มีความเป็นเอกลักษณ์เป็นพิเศษไปไม่ต้องมีครูไม่ต้องไปดูว่าบรรดาผู้รู้เขาเอามาจากไหนอย่างไรซอฮาบะห์ว่ายังไงไม่สนบางคนนี่ลามเลยพี่น้องครับ ถึงขนาดว่า นั่นน่ะนบีหรือเปล่าพอเรายกว่าอันเนี้ยอิบนุอุมัรว่า เรายกอะไรอันเนี้ยอิบนุอับบาสว่าเขาจะถามย้อนเราเลยเขาถามว่านั่นนบีว่าหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ไม่ต้องมาพูด แรงไหม ก็ต้องถามว่าแล้วเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นี่เขาเถียงนบีอย่างนั้นเหรอ ทำไมคิดกันได้แค่นี้นะ ถ้าปัญญาได้เท่านี้แหละ ก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ มันดอลาลาได้เห็นอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าในเรื่องหนึ่งๆเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เขาขัดแย้งกันไหมถ้าไม่ขัดแย้งท่านก็อย่าไปแย้งกับเหล่าซอฮาบะห์สิ วันนี้ก็จึงเป็น เครื่องพิสูจน์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่บอกว่าอ้างว่าตามอัลลอฮ์และนบีเนี่ยมันตามจริงๆหรือเปล่า เพราะนบีเนี่ยไม่ได้ให้ว่าเมื่อเกิดปัญหาโทษไม่ได้บอกว่าคนทั่วไปทุกคนเนี่ยนะ ต้องเข้าถึงกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ได้เท่ากันหมดเลยเป็นมุจตะฮิดกันทั้งประชาชาติเลย ใครสอนน่ะตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่ในอายะไหน แต่กลับกันนะอัลลอฮ์บอกว่าทำไมรู้ให้ถามคน ที่รู้อันนี้เขาพูดถึงคนที่รู้ เท่านั้นว่าเมื่อรู้แล้วเนี่ยจะต้องยึดตัวบทหลักการเป็นที่ตั้งแต่ไอ้ยะฮะยะเฮทั้งหลายเนี่ยนะ แค่เอากุลฮูให้เนี่ยนะมันแปลก็ไม่ได้แล้วอะแล้วบอกว่าฉันจะยึดกิตาบุลลอฮ์เลย หะดีษแยกก็ไม่ออกว่าอันไหนซอฮีฮ์ไม่ซอฮีฮ์ ความหมายลึกตื้นหนาบางยังไงก็ไม่รู้อย่างนี้เนี่ยอัลลอฮ์สั่งไว้ว่าให้ไปถามคน ที่รู้ แต่กลายเป็นว่าวันนี้เราขายความคิด ขาย อุดมการณ์ขายทุกสิ่งทุกอย่างในนามคำว่ากิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์คือตัดคนไม่รู้ออกจากคนรู้แล้วตามตัวผู้คนที่พูดคนเดียว นี่แหละพากันวิบัติทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์ มีคน จับจ้วงล่วงล้ำถึงขนาดว่า เอ้ยไปยกทำไมอิหม่ามชาฟีอี นี่มันทัศนะ ต้องเขานี่ครูนี่ตัวบท ต้องถามว่าไอ้บ้า เอ็งคิดว่าอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยเวลาเห็นตัวบทแล้วจะใช้ดุลพินิจอย่างนั้นเหรอ เอ็งคิดเหรอว่าอิหม่ามอบูฮานิฟะห์เห็นตัวบทจากนบีตรงๆแล้วจะปฏิเสธอย่างนั้นเหรอ เอ็งคิดอย่างนั้นเหรอว่าอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล เห็นหลักการจะแจ้งในกุรอานในสุนนะห์แล้วเขาจะทิ้งและเขาจะมาเอาความเห็นของเขาอย่างนั้นเหรอ คิดได้อย่างไร นี่คือความเขลาความโง่ความกักขระของคนที่มันปัญญานิ่มพี่น้องครับ คนเหล่านั้น 1,400 กว่าปีพันกว่าปีพี่น้องคิดดูว่าคนยะฮะอย่างเฮอย่างเรายังได้ยินชื่อ ใช่ไม่ใช่ ถามว่าเพราะอะไรเพราะเกียรติเพราะศักดิ์ศรีที่อัลลอฮ์ให้กับเขาหรือว่าเพราะอะไร ลองสิครับลองให้อิสฮาก พงษ์มณีเนี่ยตายวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย จะรู้จักกันแค่ 2-3 หมู่เก็ม แล้วก็จะลืมกันไป ไม่มีแล้วครับอีกสัก100 ปีเนี่ยไม่มีใครรู้จักแล้ว นี่คือความแตกต่าง ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกวะรอฟะอานาละกะซิกรัก พี่น้องครับอัลลอฮ์ยกนบีมุฮัมมัด จะอยู่หลังเขาขนาดไหนก็เคยได้ยินชื่อนบีมุฮัมมัดใช่ไม่ใช่ และใครก็ตามที่เป็นวารอซะ เป็นผู้สืบสานมรดกของท่านก็จะได้รับเกียรติอันนี้ จะได้รับเกียรติอันนี้ และเกียรติอันนี้จะอยู่สถาพรตราบยันวัน กิยามะห์แล้วก็ไอ้คนยะฮะยะเฮยุคเราขึ้นมานะขึ้นมา เหมือนปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแล้วไปจาบจ้วง คนในยุค300ปีพี่น้องครับ อิหม่ามทั้งสี่นี่อยู่ในยุค300ปีต้นๆเราเรียกได้เต็มปากว่าเป็นซะลาฟุนซอละห์ เป็นบรรพชนที่ดีของเราที่ล่วงลับ อิหม่าม ท่านอื่นๆอิหม่ามชาฟีอีบอกว่านะฮนุอิยาลุนอะลาอบีฮะนีฟะอะลาอิลมิอบีฮะนีฟะ เราถ้าเทียบอิหม่ามชาฟีอีพูด บอกพวกเราทั้งหลายที่มาทีหลังเนี่ย เหมือนลูกหลานเหมือนลูกเหมือนหลาน ถ้าเปรียบแล้วเนี่ยถ้าเปรียบระหว่างเรากับอิหม่ามอบูฮะนีฟะห์พวกเราเนี่ยมันเหมือนพวกลูกพวกหลานที่ได้กินมรดกของท่าน ได้มากินส่วนดีของท่านที่ท่านทิ้งไว้ให้ก็คืออินมูของท่าน แล้ววันนี้ใครล่ะครับ ปริญญาตรีเนี่ยวิทย์จะตกวิทย์จะได้ ท่านเหล่านั้นไม่ใช่แค่ปริญญาตรีครับเป็นอัจฉริยภาพ เป็นมนุษย์ที่หายาก ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ พี่น้องคิดว่าล้อเล่นเหรอ คนคนหนึ่งเนี่ย จำหะดีษ จำบุคคลที่เป็นสายรายงานหะดีษ แล้วไม่ว่าเขาจะถกกันในเรื่องใดท่านลองไปเถอะ ท่านจะเรียนศาสนาระดับไหนก็ช่างสุดท้ายแล้วท่านจะพบว่าคนเหล่านั้นเขาได้พูดไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์พันลึกเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการเกินกว่าไอ้ที่อะไรคนโง่ๆจะเข้าถึง เพราะนั้นวันนี้ก็ขอปกป้องเกียรติภูมิของอะไรบรรพชนที่เป็นซะลาฟุศอลิห์ เพียงแต่ว่า สุนนะห์เราแนวทางเราไม่ได้ยึดติดคนหนึ่งคนใดเป็นการเฉพาะ เราไม่มีสิทธิ์หรอกครับที่จะไป คัดค้านทักท้วงไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ท่านใดแต่เขาเถียงกันเองเขาท้วงกันเองเขานำเสนอตัวบทหลักการหลักฐานหักล้างกันเองแล้วเราได้ศึกษาแล้วเราก็เลือกเราก็ดูอันที่มันมีน้ำหนักมากที่สุด ผมเคยยกอยู่บ่อยครั้ง อิหม่ามอบูฮานีฟะห์เนี่ยมันชัดที่สุดบอกผู้หญิงแต่งงานได้เลยไม่ต้องมีวลี แต่ถามว่าคนอื่นเขาเอาไหม ไม่เอาเพราะอะไรถึงไม่เอาเขาก็บอกเราไงเขาบอกว่าเรื่องนี้มีตัวบทตรงๆจะไปใช้ดุลพินิจจะไปใช้วินิจฉัยอย่างอื่นไม่ได้เอาแล้วอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ทำไม พูดส่งเดชอย่างนั้นลูกศิษย์ก็บอกว่าโอ้ท่านอิหม่ามมาเหรอที่ท่านไม่เอาเนี่ยก็เพราะว่าไอ้คนที่เอาหะดีษนี้ไปบอกกับท่านมันไม่น่าเชื่อถือกลับได้ประโยชน์ครับแสดงว่าจุดยืนของอิหม่ามอบูฮานีฟะห์หะดีษดออีฟไม่เอาใช่ไหม ชัดเจน เรื่องฮุกกลมเมื่อมันไม่มีตัวบทในขณะที่ มีคนเอาไปเล่าให้ท่านฟังไอ้คนเล่ามันไม่น่าเชื่อถือท่านก็ไม่เอาท่านก็เลยอาศัยตัวบท ที่มันกว้างๆในอัลกุรอาน เอามาวินิจฉัยก็ไม่ได้ออก อันนี้แหละครับที่เรียกว่ามุจตะฮิด ฟะอินอาซาบะฟะละฮุอัจรุน ท่านวินิจฉัยสุดกำลังความสามารถของท่านณขณะนั้นณชั่วโมงนั้นณยุคนั้นณเวลานั้นเมื่อท่านได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของท่านไม่ใช่บาป แต่เรามาในยุคหลังเราได้เห็นคนอื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกับท่านจะเป็นอิหม่ามชาฟีอีจะเป็นอิหม่ามอะห์มัดจะเป็นอิหม่ามอื่นๆบอกว่าอันเนี้ยมันมีตัวบทแล้วมีสายรายงานที่ถูกต้องว่านิกาต้องมีวะลี หญิงแต่งงานต้อง มีวะลี ลานิกะฮ์อิลลาบิวะลียินบอกชัดเจน สายรายงานซอฮีฮ์เพราะนั้นเราเอาซุนนะห์เป็นตัวตั้งแต่ปราชญ์เหล่านั้นเราไม่ทิ้ง การที่เรารู้ว่าอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ไม่ถูกต้องไม่ใช่เพราะเรานะเพราะอีกสาม อิหม่าม แล้วกลายเป็นว่าซุนนะห์ในประเทศไทยพี่น้องครับ เป็นซุนนะห์มหัศจรรย์พันลึก เป็นซุนนะห์ที่วิปริตผิดเพศ ที่เอาตัวบทมาตั้งแล้วตีกันเองเลย จริงๆพวกวิปริตผิดเพศ ที่เอาซุนนะห์เอากุรอานเอาหะดีษมาตั้งแล้วตีความกันเองอย่างเอิกกระเริก ผมยังไม่พบหลักฐานประทานโทษใกล้ๆเนี่ยจะเขกบาลสักทีหนึ่ง น้ำหน้าอย่างเองเหรอที่จะมาใช้คำพูดนี้เนี่ย ผมยังไม่พบหลักฐานกุรอาน114สุเราะห์เองจำยัง จำแล้วยังไม่พอเองเข้าใจหมดยัง เองตัฟซีรได้หมดยังไม่ได้คำนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ถือว่าตะกับบร บางคนบอกอ้าวแล้วครูหากไปเขียนว่าไม่มีอยู่ในตัฟซีรก็ดูแล้วไง เท่าที่มีตัฟซีรที่สามารถจะเข้าถึง ในยุคปัจจุบันดูมาทุกตัฟซีร114ตัฟซีรดูทั้ง114ตัฟซีรจึงบอกว่าไม่มีที่บอกว่าอายะ17แปลว่านบีก็ท้าออกไปกี่ปีแล้วล่ะก็เอามาสักเล่มหนึ่งสิ ไปเอาโน่น ไอ้วะที่จบจากมหาวิทยาลัยซอบอน เอามาเป็นหลักฐานคนในยุคปัจจุบัน และไอ้ขัวเนี่ยก็เดินทางไปไหนไปที่ลาโฮไปเจอมุฮัมมัดอาลีสหายกันอย่างนั้นแหละหลักฐานน่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นอกเรื่องนิดนึงฮะจริงๆแล้วจะพูดถึง การที่คนคนหนึ่งบอกแม่ผมไม่เจอหลักฐาน อย่าไปพูดเลยครับไม่รู้ ง่าย ประเด็นนี้ยังไม่ได้อ่านประเด็นนี้ยังไม่ได้วิเคราะห์ประเด็นนี้ยังไม่ได้ลงลึกยังไม่ได้ศึกษาไม่รู้ครับ ไม่มีสิทธิ์หรอกครับที่จะมาบอกว่าแหม ถามแล้วอาจารย์ตอบว่ายังไม่พบหลักฐาน มาชาอัลลอฮ์ ทะลึ่ง ฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับปราชญ์ อัลลอฮ์ตะอาลาสั่งเรานะถ้าท่านบอกฉันยืนหยัดอยู่ในกิตาบุลลอฮ์อยู่ในซุนนะห์พี่น้องฟังตรงนี้อัลลอฮ์สั่งว่าไม่รู้ให้ถาม ไม่ใช่ไปแปลเอง ไม่ใช่ไปตีความเอง ไม่ใช่ไปอ้างทึกทักหลักการว่าโน่นนี่นั่นต้องถาม ยังไม่พอครับ ยังไม่พอไปดูซิว่า บรรดาปวงป่าเขาว่ายังไงนบีบอกว่าลาทัชตะมิ ลาทัชตะมิอุ อุมมะตีอัลดอลาละห์ ประชาชาติของนบี จะไม่มีมติเป็นเอกฉันท์ในเรื่องดอลาละห์ฉะนั้นจากตรงนี้ถ้าเรื่องไหนก็แล้วแต่ที่นักปราชญ์เขาเอกฉันท์แล้วถือว่าเป็นดะลีลเป็นหลักฐาน เขาเอกฉันท์แล้ว ตัวอย่างง่ายๆพี่น้องครับ อาหารใดก็แล้วแต่ ที่เราต้องเสียตังค์ได้มาแต่ยังไม่ได้อาหารมาได้แต่สิทธิ์มา นบีว่าห้ามเอาไปขายต่อจนกว่าจะได้อาหารมาอย่างครบถ้วน อิจมะครับตัวบทไม่ต้องถามเพียบ บุคอรีมุสลิมอบูดาวูด อะฮลุสุนันอะฮลุสุนันอบูดาวูดติรมิซีนะซาอีอิบนุมาญะห์เรียกอะฮลุสุนัน ทั้งอิจมะ แต่วันนี้ตีจนมึนเละเทะเปื้อนไปหมด วัลอียาซุบิลลาห์ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ อัลลอฮุมะอินนา นะอูซุบิกะมินัลฟิตัน มาซะฮะรมินฮาวะมาบะตัน อัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกะมินฟิตนะติมะซีฮิดดัจญาล ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจาก ดัจญาลพี่น้องแปลว่าอะไร ดัจลุน ดิจลุน ดัจญาล แปลว่าโกหก แปลว่าเท็จฮะ แปลว่าไม่ซื่อ ดังนั้นดัจญาลจึงไม่ได้มีตัวเดียวแล้วครับนบีใช้คำว่าดัจญาลูนกัซซาบูน จะมีดัจญาลูนกัซซาบูน ศาสนาต้องไม่โกหก ย้ำไว้เลย ถ้าไม่อาจแม้นว่าจับได้ว่าใครตั้งใจโกหกเพียงครั้งเดียวพี่น้องครับแล้วท่านยังปักใจจะเชื่อเตรียมดอลาละได้ทันที ศาสนาตรงไปตรงมาจะเข้าตัวหรือจะออกตัว <coughs> หรือจะโดนใครหรือไม่โดนใครหลักการต้องอยู่ฮะ แต่การปฏิบัติของคนมันไม่ร้อยอยู่แล้ว ไม่มีใครเต็มร้อยหรอกครับท่าน อัลเลาะห์ตะอาลาจะเลือกนบีสักคนหนึ่งก็ไม่ได้แปลว่าจับฉลากเอา อัลเลาะห์ตะอาลามองหัวใจอินนามะยันซุรุอิลากุลูบิลอิบาดนบีบอกมองไปที่หัวใจ สร้างแล้วรู้อนาคตสร้างแล้วรู้ความในสร้างแล้วรู้ความในใจสร้างแล้วจะให้เกิดอะไร ขึ้นในวันไหนก็เป็นสิทธิ์ของพระองค์และพระองค์จะมองดูหัวใจของบ่าวเลือกอันที่สะอาดบริสุทธิ์ใส ที่สุดในหมู่ปวงมนุษย์เอามาตั้งเป็นนบีของพระองค์ เพราะนั้นอบูบักรไม่เท่านบีมุฮัมมัด สุดยอดในประชาชาติอะกีดะห์เราชาวซุนนะห์ถือว่าหลังจากนบีแล้ว number one ต่อจากนบีอันดับหนึ่งก็คืออบูบักรซิดดีก อุมัรอุสมานอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีน เราเมื่อเทียบกับอบูบักรแล้ว มันเหมือนอย่างกับฟ้ากับดิน แม้กระทั่งซอฮาบะห์ต่อซอฮาบะห์ด้วยกันแต่เพียงต่างเวลากันในการรับอิสลามต่างยุคกันนิดหน่อยนบีได้ยินเวลามีคนตำหนิคนรุ่นแรก จากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นบีบอกลาตะซุบบุอะฮะดันมินอัศฮาบี พวกเองทั้งหลายรุ่นเล็กทั้งหลายอย่าไปด่าคนรุ่นแรก ที่เป็นสาวกเป็นซอฮาบะห์ของฉันเราอัมฟักตุมมิสละอุฮุดินซะฮาบะแม้นว่าเองเอาทองเท่าภูเขาอูฮุดไปบริจาค ลายับลุกหรือลายับลุกมุดดะฮุมวะลานะซีฟะฮูมันไม่ถึงกอบกรรมของคนเหล่านั้น หมายถึงภาคผลหมายถึงความสะอาด ฉะนั้นระหว่างเรากับยุคอดีตจบเลย ฟ้ากับดินเทียบกันไม่ได้ นั้นใครก็แล้วแต่ที่จาบจ้วงล่วงล้ำเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คนนั้นไม่ใช่อะห์ลุสซุนนะห์ ใครวิพากษ์วิจารณ์ท่านมุอาวิยะห์คนนั้นไม่ใช่อะห์ลุสซุนนะห์แม้ว่าจะใส่เสื้อครุยซุนนะห์แม้ปากจะอ้างว่าเป็นชาวซุนนะห์เพราะฉะนั้นอันหนึ่งจากอะกีดะห์ของ แนวทางสลัฟคือไม่ล่วงล้ำจาบจ้วง ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งท่านใดโดยเด็ดขาดทำได้ไหมถ้าทำได้มาเชิญมาเป็นซุนนะห์แต่ถ้าไม่ได้เชิญออกไปจากแนวทางของซุนนะห์เพราะซุนนะห์จะไม่มีใครล่วงล้ำมีคนมาถามอิหม่ามอะห์มัด บอกว่าข้อขัดแย้งระหว่างอาลีกับมุอาวิยะห์เป็นยังไง อิหม่ามอะห์มัดตอบง่ายมากยกกุรอาน ติลกะอุมมะตุนกอดคอลัต ละกุมมะกะซับตุมมะละฮุมมะกะซะบู คนเขาจากไปแล้วเขาทำอะไรเขาก็ได้นั่นเองทำอะไรเองก็ได้ อันนั้น วะลาตุสอะลูนพวกเองไม่ถูกถามหรอกอัมมาคานู ยะมะลูน ตายไปเนี่ยอัลลอฮ์ไม่มาถามหรอกว่าทำไมมุอาวิยะห์ต้องทำอย่างนี้ทำไมอาลีต้องทำอย่างนี้ฮะอิสฮาก ต้องถามอย่างนี้ไหม ไม่ เองจะถูกถามในสิ่งที่เองทำ เพราะนั้นตรงนู้น หยุด ไม่วิพากษ์ไม่วิจารณ์ยกเว้นแต่ในทางบวกทางดี นี่คือสุนนะห์แต่วันนี้ วิพากษ์วิจารณ์ซอฮาบะห์กัน ยังไม่พออิบนุอับบาสเป็นใครนบีหรือเปล่า มันถามอย่างนี้เนี่ยมันสุดยอดละมนุษย์ อิบนุอุมัรนบีหรือเปล่า ก็ไม่ใช่สิถ้าไม่ใช่เขาจะเอานบีเขาไม่เอาหรอกอิบนุอุมัร ซุบฮานัลลอฮ์ นี่คือสุนนะห์ยุคใหม่ไอ้สุนนะห์กำมะลอผมถึงบอก ไอ้ซะลาฟีหลวยถ้วย พวกนี้ไม่เอาซอฮาบะห์ไม่เอาอาอิมมะห์ไม่เอาปราชญ์แปลว่าไม่เอาอัลกุรอานครับเพราะกุรอานสั่งให้ถาม แต่เองไม่ถามเองไม่รู้เองเถียง เองตะแบง อัลลอฮ์ยกบรรดาคนรู้เองเหยียบเองย่ำและถามว่าเองจะตามอัลลอฮ์เหรอ ยัรฟะอุลลอฮุลลซีนะอามานูวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรญาตอัลลอฮ์ยกอะ ฮัลยัสตวีอัลลซีนะยะละมูนวัลลซีนะลายะละมูนเท่ากันไหมไอ้คนไม่รู้กับไอ้คนรู้น่ะมันไม่เท่าไม่เท่าแล้วเป็นไงเองบอกว่าเองเท่าที่เองถามว่าเชคบินบาสก็คน ซุบฮานัลลอฮ์พวกนี้จะเฮทั้งนั้นถ้าใครตามก็จะเฮเท่า เสมอเหมือนไม่แตกต่างอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรเราะฮีม